ผู้นำครูที่เคารพรักทุกท่านนะฮะโดยเฉพาะท่าน ครูประถมศึกษาจังหวัดศรีสะเกษเพื่อที่จะมานำเรียนเกี่ยวกับร่างพรบการศึกษามาเสวนาว่าพรบ
การศึกษาชาติถูกทำลายโดยสิ้นเชิง โดยเฉพาะสภาวะครั้งสุดท้าย ในวันนั้น กระผมได้มีโอกาส
ก็ดีประธานชมรมครูประถมศึกษาจังหวัดศรีสะเกษและก็
ผู้บริหารนะคะประธานสมาคมครูแต่ละอำเภอนะคะ
ในโลกออนไลน์เพื่อใช้ในการสอนและการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพสูงอย่างกว้างขวางมีความประพฤติดีอย่างสม่ำเสมอตลอดมาตัดสินใจเลือกเรียนครูเป็นอันดับแรก 566 สกิจในวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ที่สหความรู้และประสบการณ์ในการบริหารจัดการการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างแท้จริงหรือผู้มีส่วนได้เสียและผู้แทนข้าราชการครูและหรือผู้แทนผู้ประกอบวิชาชีพครู ข้อ 7 ส่งเสริมให้ประชาชนและเอกชนร่วมจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเมื่อมีคุณสมบัติพร้อมจะปฏิบัติตามเงื่อนไขและเป็นเรื่องของการส่งเสริมให้ประชาชนและเอกชนได้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาแต่ทั้งนี้ รัฐต้องประเมินความพร้อมและอนุญาตให้บุคคลและเอกชนเหล่านั้นสามารถจัดการศึกษาได้จะต้องเป็นครูที่มีจิตวิญญาณสูงมีความรับผิดชอบอย่างเข้มข้น และความมั่นคงของสถาบันสำคัญของชาติ 2. พัฒนาโรงเรียนของรัฐทุกโรงให้เข้มแข็งด้วยการยกฐานะทุกโรงเรียนเป็นนิติบุคคลมีอิสระในการบริหารสู้สู้สู้ สู้สู้สู้